อันนี้คือข้างบนเครื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันบินจากมิลานไปโดฮาเนาะค่ะเพราะว่าอันต้องไปต่อเครื่องอยู่โดฮาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างหมองโซนที่อันนั่งเนาะค่ะมีแค่ว่า5-6คนเนาะค่ะว่างแฮงเนาะค่ะพี่น้องสบายเลยเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้องคนบ่มีเลยแหมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าโซน2กับโซน1สิมีคนแหน่เนาะค่ะเนาะแต่โซนที่อันนั่งบ่มีคนเลยเนาะค่ะเป็นโซนเงียบเนาะค่ะ 4-5คนเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สบายเลย <laughs> สบายเลยอันนะคะ นอนไปเลยนะคะอันเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารบนเครื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันที่เขามาเสิร์ฟเนาะกาตาร์แอร์เวย์เด้อค่ะ อันลืมบอกเนาะค่ะ แล้วก็สิมีข้าวหมกไก่น้ำแล้วก็อันนั้นก็เอาน้ำส้มนำเนาะค่ะ แล้วก็สิมีของหวานมีสลัดพาสต้านำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้าวหมกไก่เขาก็แซ่บอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอันเนี่ยกินบ่ค่อยได้เนาะค่ะ เพราะว่าเวลาอันขึ้นเครื่องน่ะอันกินหยังบ่ค่อยได้เนาะค่ะ นอนบ่หลับกินก็บ่ได้นำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บอยู่แซ่บของเขาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแผนที่เนาะค่ะ แผนที่อยู่ในเครื่องเนาะค่ะ อันก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ คือว่าอันบินจากมิลานประเทศอิตาลีเนาะค่ะเนาะสิไปโดฮาเนาะค่ะเนาะตอนนี้เนาะเนี่ย เราสามารถเช็คแผนที่ในเครื่องได้เนาะค่ะในโทรทัศน์ หน้าโต๊ะนั่งเฮาแหละเนาะค่ะเนาะ สามารถเช็คได้ตลอดเวลาเนาะค่ะว่าเราเหลืออีกจักนาทีสิฮอดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้พวกอันก็มาฮอดอยู่อันกาตาร์แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่โดฮาเนาะค่ะ อันนั้นนี่ก็สิไป เปลี่ยนเครื่องเนาะค่ะ ไปต่อเครื่องที่สิบินจากโดฮาไปกรุงเทพกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิมีคนไทยมานำกันเนาะค่ะเนาะเขาก็นี่แหละย่างนำก่อนนี่แหละ คนไทยมานำกันเนาะค่ะเนาะบินมานำกัน แต่ก็มีแถวคนแถวอีสานทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป๊าดคันข่อยมีทองหลายคือนั่นคือสิดีเนาะ
เฮ้
นั่นแม่นั่น <laughs> ใหญ่ๆน่ะแม่
เฮ้ โอ้ยไง
พูน โอ้ยจะแม่
คอยละงึดหลายเจ้าไข่มันของแท้ของเพิ่น
เออ มันก็ของปลอมนั่นแหละเนาะ
มันสิต้องใส่กันไหนล่ะเนี่ยบัด
<laughs> อ๋อ ตอนนี้อันนั่งถ่าขึ้นเครื่อง ตอนนี้อันนั่งถ่าขึ้นเครื่องอยู่โดฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็คือว่าบินมาจากอิตาลี มิลาน 5 ชั่วโมงก็บีกว่าๆแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ามาขึ้นเครื่องก็คือ ต่อเครื่องเนาะค่ะเนาะ จากอันนั้นจากโดฮาไปอันนั้นสุวรรณภูมิ airport เนาะค่ะ เอาต่อกันค่ะนี่อันมาจากโดฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะใกล้สิถึงกรุงเทพแล้วค่ะพี่น้อง บิน6 ชั่วโมงเศษๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> กะเหนื่อยเหนื่อยอยู่นิดนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดก็พ้อกันพ้อกันค่ะ ถึงกรุงเทพใกล้สิถึงกรุงเทพแล้วค่ะ เอาพี่น้องพี่น้อง สวัสดีค่ะอีกรอบเนาะค่ะเนาะอันนี้อันก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะเขาเจ้าหน้าที่เขาไปรับมาโรงแรมแล้วเนาะค่ะ อันขอโทษเนาะค่ะอันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งที่อยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายเลยเนาะค่ะเนาะเฮาลงจากเครื่องก็มีเจ้าหน้าที่มาเตรียมรับเรียบร้อยซ้ายขวาเนาะค่ะต้องเตรียมเอกสารหลายอย่าง อันนี้คืออันใดใบมาก็เป็นโรงแรมเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเฮาเพิ่งมาฮู้ ว่าเฮาสิได้พักอยู่ไสก็คือว่าอยู่ข้างใน airport แล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่กรุงเทพแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ อันก็ได้พักอยู่พัทยาเนาะค่ะ อยู่โรงแรมเลอบาหลีรีสอร์ทแอนด์สปาเนาะค่ะเนาะก็สิมีรถไปฮับเนาะค่ะ ไปฮับมาเรียบร้อยเนาะคนไทยที่มานำกัน เขาสิเอามานี่หมดเลยเนาะค่ะเนาะคนที่มาพักนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องประตูเขามาแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเขาให้เข้าห้องปึ๊บเขาบ่ให้เราออกเนาะค่ะเนาะ นอกจากเวลาเขาเอาเขามาส่งหยังก็สิมีจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเขามาก่อนอันกำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ยกระเป๋าบ่ทันได้อันนั้นอยู่ เขามาก่อนก็สิเป็นห้องน้ำก็สิจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่พัทยาเด้อค่ะเด้ออันกักตัวกับอันนั้น นี่ห้องน้ำเป็นจั่งซี้ เบิ่งพี่น้องนี่เขาก็สิเตรียมแฟบไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ นี่แฟบไปให้เฮาซักเสื้อผงเสื้อผ้า ของใส่เรียบร้อยเนาะค่ะ พี่น้องมีอ่างน้ำนำแหม อ่างน้ำแหมโอ้ยเฮาใช้เวลาตั้ง15 16ชั่วโมงเนาะค่ะเพื่อสิมาฮอดเมืองไทย อ้ายล้างดีๆแล้วก็แช่น้ำเป็นตามีแฮงเนาะค่ะ นี่เขาก็เตรียมผ้าขนหนูไว้ให้นำเนาะค่ะสองชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ก็สิมีอันนั้นตู้ใส่เสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ห้อยเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ เอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนี่นี่มีตู้เย็นหน่อยนำเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันเปิดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ตู้เย็นหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตู้เย็นน้อย แล้วก็สิมีอันนั้น มีน้ำไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ กักตัว 14 มื้อเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มื้อมาฮอดบ่ได้อันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อันว่าข้างล่างอันคือสิได้ทำความสะอาดแหน่น้อยๆ แต่บ่เป็นหยัง มีแนวให้ทำความสะอาดเรียบร้อย ก็สิมีโต๊ะเนาะค่ะเนาะ โต๊ะหม่องนี้นั่งหน้ากระจกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีทีวี แอร์ก็เย็นอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ โอ้ ห้องใหญ่อยู่เนาะค่ะพี่น้องเด้อ นี่ สองเตียงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ นี่จั่งซี้แหม นี่ เฮาอยู่ห้องผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เขาให้กักตัวผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ห้องสองเตียง อันให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะค่ะ เพราะว่าอันเหนื่อยเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง เหมือนจากห้องน้ำ จากห้องน้ำเป็นกระจกใสเนาะค่ะเนาะ นี่ เตียงสองเตียง สิเลือกนอนเตียงใดก็ได้ เออ อันคือสิไปนอนเตียงใหญ่แหละ แต่ก่อนมันได้ก่ายแขนก่ายขาสบายสบายเนี่ยเนาะ ข้างนอกยังว่าอันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนั้น อุ้ย พี่น้องมีระเบียงนำแหม นี่ นี่ นี่มีระเบียงนำค่ะ พี่น้อง ระเบียงเอาออกไปได้ปะ โอ้ย พี่น้อง ออกไปได้อยู่ค่ะระเบียง นี่ นี่มีระเบียงข้างนอกนำพี่น้อง หม่องตากเสื้อผงเสื้อผ้าเรียบร้อย โอ้ย เนี่ยค่ะ โรงแรม นี่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ข้างๆ หลังเนาะค่ะ อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวอันสิปิดก่อน อันปิดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันเหนื่อย อันสิปิดก่อน ก็ดีอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าอันนั้น นี่จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งมีอันนั้นระเบียงข้างนอกให้เฮาออกไปได้ต่างหาก โอ้ย ดีคักดีแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันเหนื่อยล่ะ อ่ะ เดี๋ยวอันค่อยต่อวิดีโอนี้อีกต่อเนาะค่ะเนาะ